สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะฮะ ก็ ขอบพระคุณมากเลยนะครับผมที่ กดคอมเมนต์แล้วก็กดติดตามให้นะฮะแล้วก็ กดไลค์ให้นะครับ วันนี้ก็ วันนี้ก็กินหมูกระทะนะฮะกินอยู่คนเดียวเนี่ยแหละ เอ่อพอดีอยากกินมานานแล้วนะครับตั้งแต่ช่วงโควิดปิดนะฮะก็เลย อยากกินหมูกระทะ เดี๋ยวออกออกไปซื้อข้าวกินนะครับเลิกงานแล้วก็ พอดีไปเจอไอ้ หมูกระทะพอดี ก็เลยซื้อ ซื้อหมูกระทะมา ซื้อหมูมา โลนึงนะครับ แล้วก็กระทะมาใบหนึ่งใบละร้อยนะฮะไม่มีเตานะฮะเตาถ่านไม่มีก็เอาก้อนหินสามก้อนตั้งไว้ <laughs> แล้วก็ซื้อถ่านมายี่สิบบาทแล้วก็ก่อ นะครับ ก็เลย คลิปนี้ก็เลยจะ มาพูดคุยกับ เอฟ ซี นะครับผม ที่คอมเมนต์มาให้กำลังใจแล้วก็ เอ่อ บางคอมเมนต์อาจจะ เอ่อมีต่อว่าบ้างนะฮะแต่ว่าผมก็ไม่เป็นไงครับถือว่าเป็น เอ่อ เป็นอ่า เขาเรียกว่า ให้ผมรู้ว่าควรจะปรับปรุงตรงไหนนะครับคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ คอมเมนต์ดีๆผมก็ เก็บเป็นกำลังใจนะฮะในการทำคลิปต่อไปให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ แล้วก็หาคลิปใหม่ๆถ้าถ้าเกิดว่าผมว่างผมมีเวลาว่างผมจะไปหาคลิปใหม่ๆนะครับให้พี่น้องได้ชมกันนะฮะ ส่วนคอมเมนต์ที่บั่นทอนจิตใจ ผมก็ถือว่าเป็นคอมเมนต์ที่ ทำให้ผมได้อ่า ค้นพบข้อเสียอะไรเงี้ยนะ แล้วก็จะได้เอาคอมเมนต์นั้นไป อ่า ปรับปรุงแก้ไขนะครับผมว่าควรที่จะแก้ไขตรงไหนนะฮะ ครับผม ก็ ชีวิตที่ ชีวิตที่ สุขสบายนะครับผมไม่จำเป็นที่จง ต้องเลิศหรูนะฮะ อยู่กับดินกินกับทรายแบบนี้ก็ถ้าเกิดจิตใจเรา รู้สึกว่า มันสุขมันก็สุขนะครับผมเนี่ยอยู่คนเดียวเงี้ยก็ได้นะฮะ ที่ก็ไปธรรมดานะคนอาชีพ อาชีพขับรถไปโคเนี่ยคือ มันจะรักความสบายไปได้นะฮะคือ ส่วนมากแล้วอาชีพไปโคเนี่ย ส่วนมากจะอยู่ ในป่าในเขาอย่างเดียวเนาะ สิ่งที่ต้องทำใจนะครับก็ต้องอยู่อยู่สถานการณ์อยู่แบบอยู่ได้ทุกสถานการณ์นะครับ คือ มันก็ต้องอยู่ให้ได้ถ้าเกิดเราเดินสายอาชีพนี้แล้วเนาะคือ ก็รู้อยู่ว่าแมคโครเนี่ยมันไม่ได้เข้าเมืองเนี่ยก็อยู่ในป่า นะครับโดยส่วนมากนะก็มีบ้างแหละเข้าเมือง แต่เข้าเมืองก็โอ้ยทำงานยาก เดี๋ยวระวังสายไฟเดี๋ยวระวังท่อประปาเออเดี๋ยวระวังรถโอ้ยปวดหัว เนี่ยทำงานในป่าเนี่ยสบายสุดๆนะครับผม มันก็ไม่ถือว่าในป่าหรอกแต่ว่าคือ มันก็ไม่ได้นอนบ้าน ทั้งปีทั้งเดือนนี่ก็ไม่ค่อยได้นอนบ้านนะ ไปบ้านเมียก็ด่าก็ไม่อยากกลับนะครับ <laughs> อ่ะ หมูกระทะครับโอ้ร้อน กินคนเดียว <laughs> ก็สวัสดียามเย็นนะครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะฮะโอ้ยนั่งอยู่ข้างเมื่อกี้เนี่ยบรรยากาศสุดยอดนะแต่ว่าร้อนหน่อยๆนะครับโอ้เหงื่อแตกมา <laughs> สุดยอด นะครับ คือ ผมว่าเนี่ย ตอนนี้ถือว่า เอ่อสำหรับผมอะความคิดของผมอะ ถือว่า ผมพึงพอใจนะครับผมคือ คนเราอะ อ่าบางทีเงินทองมันไม่สำคัญนะ การทำงานอะ มันสำคัญที่ว่า เราอยู่แล้วเราสบายใจนะครับผม คือสบายใจนะฮะ อยู่แล้วมีความสุข ถึงจะตรงไหนแพงถูกมันไม่สำคัญฮะสำคัญที่อยู่แล้วสบายใจ ถ้าอยู่แล้วสบายใจเลยคนเราเนี่ยไม่อยากไปไหนหรอก อยากอยู่นานๆนะครับ ถ้าอยู่แล้วมีความอึดอัดใจบางทีก็ ใช่ ถ้าเกิดมีความอึดอัดใจมันก็ต้องมันก็ต้องแบบ คุยกันเนาะคือเราจะไปตัดสินใจเริ่มได้คือบางทีคนอื่นเขาอาจจะไม่รู้กับเราแน่ใช่ไหมเขาอาจจะไม่รู้กับเราเขาอาจจะไม่ไม่เข้าใจไอ้ไม่เข้าใจความคิดของเราอะ เราก็ต้อง คุยกันนะครับผมพูดให้เขาเข้าใจนะฮะ เอ่อคลิปนี้ก็จะเดี๋ยวจะมาพูดถึงการทำงานเป็นทีมนะครับผมการทำงานหลายๆคันอยู่กับคนหมู่มากนะฮะ อันนี้พูดถึงไมโครก่อนแล้วกันนะครับไมโครคลิปนี้จะพูดถึงไมโครดีกว่า การทำงานเป็นทีมนะครับผม งานชาวบ้านนะฮะ คนที่ไปเปิดงานก่อนนะครับผม คนที่ไปเปิดงานก่อน จะได้สนิทกับเจ้าของที่ เจ้าของที่จะสั่งงานมาก็จะผ่านคนแรกเสมอนะครับ แล้วทางงานใหญ่ต้องการที่จะเรียกรถไปร่วมอีกหลายๆคันนะครับผม คนที่ไปคนแรกนะฮะควรที่จะเปิดใจให้กว้างนะครับผมแล้วก็ ไม่ควรที่จะเก็บไว้คนเดียวนะฮะ ไม่ใช่ว่าเราเก่งอยู่คนเดียวนะบางทีคนที่ตามหลังมาเนี่ยอาจจะเก่งกว่าด้วยนะครับ แต่ว่าคือ เก่งจริงแต่ว่าคนที่ เจ้าของที่เขาสั่งงานมาคือคนแรกนะครับถ้าสมมุติว่าคนแรกไม่เอางานมาแชร์ให้คนหลังตามตามมาเนี่ยได้รู้ คนที่เก่งก็ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันนะครับผมจะเซอะเหมือนกันนะฮะ ถ้าเราทำงานแล้วเราคุยกันนะครับผมเอาแชร์ประสบการณ์ดีกว่าเรา เราจะเรียกว่าสอนเลยนะครับเรียกว่าแชร์ประสบการณ์นะครับผมความคิดใครดี คิดว่าเขาทาก็เอาตามนั้นนะครับผม ส่วนคนที่มาก่อนนะฮะควรที่จะ มีอะไรนะฮะมีคือมี เจ้าของที่เขาสั่งงานแบบไหนควรที่จะมาพูดให้หมดนะฮะหมดเปลือกเลยนะครับผมคนอื่นเขาจะได้เข้าใจว่าตรงนี้ควรที่จะทำแบบนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เป็นขั้นตอนไปนะครับ ไม่ใช่ว่าเราเก็บคนเดียวแล้วคนอื่นเขาจะทำอะไรไม่ถูกนี่ก็จะพาให้อึดอัดใจนะครับผมจะทำงานด้วยกันแล้วมันไม่สนุกนะฮะ เนี่ยพูดไปพูดมาเหมือนคนบ้าแล้วนั่งพูดเดียวพูดหน้ากล้องนะ <laughs> กินหมูก็นะครับหมูไหม้ นะครับ เมื่อก่อนผมก็เป็นลักษณะแบบนั้นนะครับผมหลังๆมาคือเราคิดได้นะฮะ เราไม่ใช่ว่า เราจะเก่งคนเดียว คนอื่นเขาก็ทำได้เพียงแต่ว่าเราต้องมาแชร์แชร์ความคิดซึ่งกันและกันแล้วก็ มีอะไรก็ต้องมาพูดคุยกันนะครับผมคนอื่นเขาจะได้เข้าใจ เราก็จะได้เข้าใจแล้วก็ทำงานด้วยกันแล้วอย่างสบายใจนะครับ แล้ว ถ้าทำงานด้วยกันแล้วมันไม่มีปัญหายังไงมันก็ มีความสุขนะครับถ้าทำงานไปแล้วไอ้คนนู้นก็ไปอย่างนี้อีกคนก็ไปอย่างนี้คือไม่คุยกันอ่ะ มันก็มีแต่ความให้มันมีแต่ทำให้ความรู้สึกแย่ลงแย่ลงไอ้อย่างก็ทำงานด้วยกันก็ไม่สนุก ก็ไม่อยากจะทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยนะอึดอัดใจนะฮะ แล้ว การทำงานนะครับผมการฆ่ากันนะฮะฆ่ากันโดยฝีมือนะครับผม บางทีนี่ ถ้าสมมุติว่าเราอยู่ก่อนเนี่ยคนตามหลังมาเนี่ย บางทีเขาเก่งกว่าเราหลายเท่านะ แต่ทีเนี้ยถ้าสมมติเอาสมมติเอาสมมติอย่างนี้แล้วกันนะครับผมสมมุติว่ามีคนอยู่เอ่อขับอยู่หน้างานตัวหนึ่งเนี่ยหน้างานตัวหนึ่งเนี่ย หน้างานใหญ่ต้องใช้รถถึงสามสี่คันเนี่ยนะ แล้วคนที่เข้าไปก่อนเนี่ย บางทีเขาอาจจะไม่เก่งแล้วผมเข้าไปตามหลังเนี่ย ผม ถ้าผมตั้งใจจะฆ่าเขาโดยฝีมือเนี่ย ทำได้นะครับ เพียงแต่ว่าเรา ต้องอ่า อ่าเรียกว่า ยังไงอ่ะคืออย่าฆ่ากันดีกว่าอาชีพเดียวกันนะครับผมคนที่จะ เอ่อต่างคนก็ครึ่งครึ่งนึงอะไรประมาณเนี้ยนะ เอาแบบว่า เออใหญ่คันนึง ไปแบบไหนแล้วก็ควรที่จะตามไปแบบนั้นนะครับผมไม่ควรที่จะ ไปอีกแบบนึงนะฮะเหมือนว่าเราจะโชว์ เหมือนว่าเราจะฆ่าเขาอะไรเงี้ยนะไม่ต้องนะครับผมเราควรที่จะ ถ้าเกิดว่าความคิดเราดีเงี้ยเราควรที่จะเออคุยกันแบบว่าคือปรึกษากันดีกว่าอย่าหาว่าอย่าพูดสอนเขาคือ มันมีการพูดที่พูดสอนพูดเหมือนดู ถูกฝีมือคนอื่นเขาเงี้ยนะแต่เราควรที่จะพูดอีกแบบนึงคือ ผมจะแชร์ประสบการณ์อะไรในพูดคุยกันแบบแชร์ประสบการณ์ดีกว่านะครับ อันนี้ความรู้สึกของผมนะคือ บางทีอาจจะอธิบายไม่ถูกนะฮะแต่ความรู้สึกของผมคือเป็นแบบนั้นนะครับ คือผมมาทำงานเนี่ยเมื่อก่อนนะใช่นะครับผมหลังๆมาคือไม่คิดอ่ะนั่นคืออาชีพเดียวกันเนาะ คือควรที่จะ โอ้ยรอด ควรที่จะเอ่อ ถ้าพูดคุยกันดีที่สุดนะครับผมพูดคุยกันดีที่สุดนะฮะ มีอะไรก็แบ่งแบ่งปันกันและยิ่งสมัยนี้เนี่ย มันง่ายนะครับผมเพราะว่ามันมี เอ่อ โซเชียลเนาะ คือ อยากรู้อะไรเนี่ย เราสามารถพิมพ์ในโซเชียลได้เลย แต่ว่าบางเรื่องเนี่ยไม่มีคนทำนะอย่างอย่างเงี้ย ไม่มีใครทำนะมีแต่ผมคนเดียวเนี่ยบาบอเขาแตกเนอะ อันนี้เบียร์เนี่ยไม่ใช่น้ำ <laughs> บางทีแบบ เออก็อยากกินเบียร์เนาะอยู่คนเดียวแบบมันก็ แล้วจะกล่อมประสาทเรานะว่ามึนๆหน่อยอย่างเงี้ย กล่อมประสาทให้หลับดีเลยนะฮะ ไม่ได้เมามานอนนอนบนฝาโปงไปเขาตกตาย <laughs> นะครับผมก็คลิปนี้ก็ จะมาขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ พี่น้องทุกท่านนะฮะที่ในสายอาชีพเดียวกันนะครับผมรถขุดรถบรรทุก รถดันดินนะครับ ในสายอาชีพเดียวกันนะฮะ คนที่จะ มีประสบการณ์ดีๆควรจะแชร์กันนะครับผมอย่าอย่าอย่าแบบว่าคือเอาเปรียบซึ่งกันและกันนะครับ แล้วอย่าไปแทงกันนะครับอย่าพูดจาแทงกันลับหลังนะฮะ แล้วก็ มีอะไรดีๆก็แบ่งปันกันนะครับ และควรที่จะพูดคุยพูดคุยกันให้มากที่สุดนะฮะ คือคนเราอ่ะ มันไม่ได้ดังใจอะไรทุกคนหรอกใช่ไหมล่ะ ต่างคนก็คิดอย่างนี้ต่างคนก็คิดแบบนั้น คือสิ่งที่เรา ทำได้ก็ช่างมันปล่อยมันไปนะครับ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะฮะ แล้วก็หยวนหยวนกันไปนะฮะ นิดๆหน่อยๆนะครับ ดีกว่าเราจะไปนั่งลำบากใจนั่งทะเลาะกันผิดใจกันนะครับผม อันนี้พูดจากประสบการณ์จริงเลยนะคือแบบความอึดอัดใจเนี่ยมัน มันยากจริงนะมันยากจะอธิบายจริงนะบางทีนะ ถ้าเขาไม่คบเราเราก็ไม่ต้องคบเขาอะไรประมาณนี้นะครับผม โอเคนี่ก็จบนะฮะ ไม่ต้องไปอะไรมากมายนะฮะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับก็มาพูดคุยกับเอ่อมาขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะฮะ ที่ ให้กำลังใจและกดติดตามนะครับผม ก็อย่างท่านที่ยังไม่ได้กดใจกดติดตามนะครับ ก็ขอคนละหนึ่งจึกสองจึกนะฮะ <laughs> แหมจะได้มีคลิปดูจะได้แบบแบบคือแบบเอ้ยคนติดตามเยอะจะได้มีพลังในการทำนะ ก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ